มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขบวนแห่พระเวสสันดรโปรยทานเงินสดกว่า 200,000 บาท ฝุ่นไหง่ง่อง ใน Facebook ชุมชนชาวขอนแก่นที่วัดสว่างนนเพียง ที่บ้านหนองแวงไร่ ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ดร.ชวีวรรณ คำภา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานการจัดงานบุญมหาชาติประจำปี 2566 ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการขึ้นช้างเพื่อร่วมขบวนแห่พระเวสสันดร และโปรยเงินแจกทานจำนวน 200,000 บาทให้กับประชาชนที่ไปร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยในขบวนแห่ของช้างนั้นยังมีนายรัตนาวิชัย นายกเทศมนตรีตำบลในเมืองนั่งบนหลังช้าง เพื่อเชิญผ้าไตรนำขบวนไปยังป่าหิมพานต์หรือว่าป่าละเมาะ ข้างหนองน้ำห่างจากวัดไปประมาณ 300 เมตร โดยตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่ผ่านไปนั้น ดร.ชวีวรรณ คำภาได้โปรยทานตลอด ซึ่งเป็นเงินธนบัตรชนิดต่างๆ ใส่ไว้ในซอง แล้วก็ให้ประชาชนพากันกรูเข้าไปแย่งเอาซองบรรจุเงินอย่างสนุกสนานค่ะ ฝุ่นไหง่ง่อง ขบวนแห่พระเวสสันดรโปรยทานกว่า 200,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ